เด้อจ้า ตำส้มแตง ใส่ถั่วงอก ใส่ข้าวปุ้นเนาะจ้ะ จักสิเอิ้นว่าตำหยัง คันสิว่าตำซั่วมันก็บ่ครบองค์เนาะค่ะ ทอดกุนเชียงร้อนร้อนค่ะ ครับค่ะ ครับ มากินนำกันแหมจ้ะ มาแม่ ข้าวก็บ่อยากดอกค่ะ อยากแบบนี้ค่ะ อยากกินจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อยากกินแบบนี้ ป๊าดทิโธ่ ของแท้ของแท้แต่ว่า ของแท้ของแท้แต่ว่า ปลาแดกก็นัวนัว โหน่งโหน่ง อื้อ อืม เดี๋ยว เอาช้อนซดน้ำก่อน เปลือกบักนาวใส่นำหอมหอม พู้นน่ะ ซดน้ำก่อน อืม อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะพี่น้อง อมเปรี้ยวอมหวาน อันนี้ทอดใหม่ใหม่เด้อจ้ะ กุนเชียงเจ้านี่แซ่บแซ่บจ้ะ อืม มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน